สวัสดีครับ กลับมาพบกับลงพงมูฟวี่อีกแล้วนะครับ วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง สงครามโลกอนาคตให้ฟังกันนะครับ จะเป็นอย่างไรเมื่อโลกอนาคตในอีก สามสิบ ปีข้างหน้า โลกได้ถูกลุกรานและถูกโจมตีโดยเหล่า alien มนุษย์จากโลกอนาคตได้เดินทางข้ามเวลากลับมาในอดีต เพื่อที่จะมาเกณฑ์มนุษย์ให้เข้าร่วมสงครามในโลกอนาคต ถ้าพร้อมกันแล้วก็มารับชมรับฟังกันได้เลยครับ ตัวหนังนั้นเปิดเรื่องมาด้วยพระเอกและภรรยาและลูกสาวที่กำลังเชียร์ทีมฟุตบอลทีมโปรดอยู่ แต่แล้วในระหว่างการแข่งขันนั้น มันก็มีกองกำลังพิเศษติดอาวุธ ปรากฏตัวออกมาจากกลางสนาม และมาบอกให้มนุษย์โลกได้ทราบว่า พวกเขาเดินทางข้ามเวลามาจากโลกอนาคต อีก สามสิบ ปีข้างหน้า เพื่อมาขอความช่วยเหลือจากมนุษย์โลกทุกคน เพราะในอีก สามสิบ ปีข้างหน้านั้น โลกจะถูกลุกรานด้วยกลุ่ม alien ที่มีนามว่าไวท์สไปซ์ พวกมันเป็นสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่ง ดุร้าย แพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว และกินสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่อยู่บนโลกเป็นอาหารของพวกมัน ไม่เว้นแม้แต่มนุษย์ด้วย ทุกๆประเทศในโลกอนาคต นั้นได้ร่วมมือกันตั้งกองกำลังพิเศษขึ้นมา เพื่อที่จะต่อสู้กับพวกมัน แต่ด้วยจำนวนที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของพวกมัน อีกทั้งพวกมันยังดุร้ายและแข็งแกร่งมาก มนุษย์โลกในอนาคตจึงไม่สามารถอยู่รอดอีกต่อไป ตอนนี้โลกอนาคตของพวกเขาเหลือผู้รอดชีวิตเพียง ห้าแสน คนเท่านั้น จากจำนวนประชากรโลกทั้งหมดเลยนะครับ พวกเขาก็เลยเดินทางข้ามเวลากลับมา เพื่อที่จะขอให้ทุกคนนั้นช่วยไปร่วมกอบกู้โลก แล้วการมาเยือนของกองทัพพวกนี้ก็ได้ทำให้ทุกๆประเทศต่างร่วมมือกัน เพื่อที่จะส่งกองกำลังไปร่วมสู้ในโลกอนาคตด้วย แล้วศูนย์เดินทางข้ามเวลาก็ถูกจัดตั้งขึ้น ในทุกๆประเทศของโลก เหล่าทหารได้ถูกส่งตัวไปในโลกอนาคตในอีก ยี่สิบแปด ปีข้างหน้า เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของสงครามแห่งการลุกราน แต่ก็ใช่ว่าเหล่าทหารทุกคนจะสามารถเดินทางข้ามเวลากลับไปได้ทั้งหมดนะครับ มีเพียงทหารครึ่งเดียวเท่านั้นที่มีคุณสมบัติที่จะสามารถเดินทางข้ามเวลาไปได้ แล้วมันก็ทำให้พวกเขาไม่มีกองกำลังมากพอที่จะต่อกรกับพวกมันได้ รัฐบาลโลกได้เกณฑ์ประชาชนธรรมดาไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่ม คนแก่ จะหญิง หรือชาย ทุกคนถูกเรียกตัวมาทดสอบคุณสมบัติ เพื่อให้ไปช่วยต่อสู้ในสงครามด้วย โดยที่พวกเขาแต่ละคนจะถูกส่งตัวไปทำสงครามแค่เจ็ดวันเท่านั้น พอครบเจ็ดวันแล้ว เจ้าปลอกแขนสีดำมันก็จะส่งตัวพวกเขากลับมาที่โลกปัจจุบันโดยอัตโนมัติ และพระเอกก็คือหนึ่งในคนที่ถูกเรียกตัวให้เข้าร่วมสงครามในครั้งนี้ด้วย และคนที่ถูกเรียกตัวแล้วจะหนีไปไหนก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าคิดหนีลูกเมียของพวกเขาก็จะโดนเรียกตัวไปทำสงครามแทน พระเอกก็เลยยอมไปร่วมสงคราม แล้วพระเอกกับทุกคนก็ถูกส่งตัวไปที่ศูนย์เดินทางข้ามเวลา ก่อนที่จะเดินทางข้ามเวลาไป พวกเขาก็ต้องรับการฝึกฝนเป็นทหารแบบพื้นฐานก่อน ซึ่งในบรรดาผู้คนที่เดินทางข้ามเวลาในรอบนี้ มีบางคนที่เคยร่วมสงครามมาแล้วนะครับ และเขาคนนั้นก็คือดอเรียน ชายเสื้อสีชมพูที่เคยไปร่วมรบ และกลับมาแล้วถึงสองหนด้วยกัน จากนั้นในระหว่างที่พวกเขากำลังรอการฝึกอยู่ คือยังไม่ทันได้ฝึกเลยครับ มันก็มีสัญญาณฉุกเฉินดังขึ้นมา และทำให้พวกเขาต้องถูกเรียกมารวมตัวกัน เพราะว่าในโลกอนาคตในตอนนี้ ห้องแลบสุดท้ายที่เป็นห้องวิจัยเกี่ยวกับการฆ่าพวก alien มันได้ถูกบุกโจมตีอีกแล้ว พระเอกและทุกคนก็เลยถูกส่งตัวไปยังเมืองไมอามี่ และพิกัดก็คือชายหาดที่เมืองไมอามี่ แต่แล้วในระหว่างที่พวกเขากำลังวาร์ปข้ามเวลาไป เครื่องที่ส่งตัวผู้ข้ามเวลาไป มันก็เกิดการผิดพลาด ทำให้พวกเขาทุกคนถูกส่งตัวเข้าไปยังกลางเมืองไมอามี่ ซึ่งเป็นที่ที่เต็มไปด้วยตึกต่างๆ ไม่ใช่ชายหาดอย่างที่คาดเอาไว้ และพวกเขาก็ถูกปล่อยตัวลงมาจากที่สูงมากๆ ทำให้พวกเขาส่วนใหญ่ที่ถูกส่งมาได้ตกลงไปตายที่พื้นจนหมด แต่ว่าพระเอกและอีกหลายๆคนก็รอดตายไปได้ เพราะว่าพวกเขาได้ตกลงไปในสระว่ายน้ำบนดาดฟ้าตึก แล้วไม่นานจากนั้นพวกพระเอกก็ได้รับการติดต่อและได้รับภารกิจที่จะต้องไปทำ นั่นก็คือตอนนี้พวก alien ได้บุกโจมตีเมืองนี้ ตอนนี้เมืองทั้งเมืองพังพินาศไปหมดแล้ว ฉะนั้นทางกองทัพก็เลยจะปล่อยขีปนาวุธมาทำลายเมืองนี้เพื่อที่จะได้ฆ่าล้างพวก alien ในเมืองนี้ให้หมดเลย แต่ปัญหาก็คือมันยังมีพวกนักวิจัยที่ยังติดอยู่ในห้องแลบในเมืองนี้อยู่ และภารกิจก็คือพวกพระเอกจะต้องไปอพยพพวกนักวิจัยพวกนั้นออกไปจากเขตรัศมีที่จะโดนระเบิดทำลายในไม่ช้า แต่ว่าพวกเขาไปถึงศูนย์วิจัยนั้นแล้วก็พบว่ามันไม่มีผู้รอดชีวิตหลงเหลืออยู่เลยแม้แต่คนเดียวครับ ฉะนั้นภารกิจใหม่ก็คือพวกเขาจะต้องเอาตัวอย่างงานวิจัยพวกนี้กลับไปให้กับทางกองทัพให้ได้ แต่แล้วในระหว่างที่พวกเขากำลังเก็บงานวิจัยและกำลังจะออกไปจากที่นี่ พวก alien หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวก็ได้โจมตีพวกเขา ซึ่งพวกมันทั้งตัวใหญ่และดุร้ายมากๆ แถมยังยิงพวกมันจากด้านหลังไม่เข้าด้วย เพราะพวกมันเหมือนกับว่ามีกระดองที่หุ้มหลังพวกมันเอาไว้ ฉะนั้นพวกเขาก็เลยต้องยิงที่หัวหรือไม่ก็ที่ท้องเท่านั้น ซึ่งจะสามารถฆ่าพวกมันได้ ในตอนนี้ใจกลางเมืองไมอามี่ที่พวกพระเอกกำลังอยู่ มันมีแต่พวก alien เต็มไปหมด และพวกมันก็กำลังไล่ล่าพวกพระเอกอยู่ด้วย พวกพระเอกก็พยายามวิ่งหนีออกจากเขตรัศมีของระเบิด เพราะว่าตอนนี้ระเบิดถูกปล่อยมาแล้ว แต่แล้วพวกมันก็โจมตีรถของพวกทหารที่เป็นหน่วยกำลังเสริม ทำให้พวกพระเอกหนีไปไม่ได้ พวกเขาก็เลยจำเป็นต้องเผชิญหน้ากับพวกมัน และต้องยิงฝ่าพวกมันออกไป พอยิงฝ่าพวกมันออกไปได้จำนวนหนึ่งแล้ว ระเบิดก็ถูกยิงมาถึงที่นี่ แล้วระเบิดก็ได้เกิดการระเบิดขึ้น ตึกที่พวกพระเอกฝ่าพวก alien ออกมาเมื่อกี้ถูกทำลายพังพินาศจนหมดเลยครับ และพวก alien ก็ได้ตายไปเยอะเลยทีเดียว แต่ที่มันน่าเศร้าก็คือ ถึงแม้ว่าพวกพระเอกจะทำภารกิจสำเร็จแล้ว แต่พระเอกก็ได้สูญเสียเพื่อนร่วมทีมไปหลายคนเลยครับ แล้วพระเอกก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกทีที่ค่ายทหาร ซึ่งที่ค่ายแห่งนี้พระเอกได้เจอกับหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของทหารผบ.นี้ เธอมีชื่อว่ามูริ และที่สำคัญเธอคือลูกสาวของพระเอกในโลกอนาคตนั่นเองครับ พระเอกก็ดูภูมิใจมากที่ลูกสาวเขามีตำแหน่งการงานที่ดีขนาดนี้ แล้วมูริกับทางกองทัพนั้น พวกเธอได้คิดค้นสารพิษตัวหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเป็นสารพิษที่สามารถฆ่าพวก alien ตัวผู้ได้ทันที แต่กับตัวเมียนั้นมันสามารถขับสารพิษนี้ออกมาได้ และสารพิษตัวนี้ก็เหมือนจะฆ่าพวกตัวเมียไม่ได้นะครับ พวกเขาก็เลยต้องเสี่ยงออกไปจับ alien ตัวเมียมา เพื่อจะมาทำการวิเคราะห์ดู ซึ่งตอนที่พวกเขาบุกไปจับตัวเมียนั้น พวกเขาก็โดนโจมตีอย่างหนักเลยครับ พวกมันมีกันเยอะมากๆ ในระหว่างที่พวกเขาวิ่งเข้าไปจับตัวเมีย ไอ้พวกตัวผู้หลายๆตัวก็บินเข้ามาต่อสู้กับพวกเขา พวกเขาก็ถูกฆ่าตายไปหลายคนนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาก็จับตัวเมียมาได้ตัวหนึ่ง จากนั้นพระเอกกับลูกสาวและเจ้า alien ตัวเมียนี้ก็ถูกส่งตัวไปที่ฐานทัพทางทะเล จากนั้นพระเอกกับลูกสาวก็เริ่มทำการคิดค้นและผสมสารพิษขึ้นมา เพื่อที่จะเอาไว้ฆ่าพวกมันนั่นเอง ทั้งคู่ได้ทำการทดลองซ้ำแล้วซ้ำอีกเป็นพันครั้ง จนในที่สุดก็สามารถสร้างสารพิษที่สามารถฆ่าพวกมันทั้งตัวผู้และตัวเมียได้ แต่ระหว่างนี้พวก alien นับร้อยนับพันก็ได้บุกมาที่นี่ และเริ่มออกไล่ฆ่าพวกทหารในฐานทัพนี้ และพวกมันก็เหมือนจะรู้ด้วยนะครับ ว่าต้องช่วยตัวเมียออกไปให้ได้ และพวกมันบางส่วนก็ตามมาไล่ล่าสองพ่อลูกด้วย ทั้งคู่ก็พยายามยิงฝ่าพวกมันไป แต่แล้วลูกสาวพระเอกก็โดนพวกมันใช้หางแทงจนเธอได้รับบาดเจ็บ และพวกมันก็ลากตัวเธอจมหายลงไปในน้ำ ส่วนพระเอกที่พยายามกระโดดลงไปช่วยลูกสาว เวลาของเขาก็ได้หมดลงพอดี เขาจึงถูก teleport ส่งตัวกลับมาอย่างโลกปัจจุบันของเขาที่เขาอยู่นั่นเอง ซึ่งถึงแม้ว่าพระเอกจะรอดชีวิตกลับมาพร้อมกับสารพิษนั้นได้ แต่เขาก็รู้สึกเสียใจมากที่ไม่สามารถช่วยชีวิตลูกสาวของเขาในอนาคตได้ พระเอกก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าเขาอยากจะเปลี่ยนชะตากรรมมนุษย์ในโลกอนาคตด้วยการออกไปตามหาพวก alien นั้นและทำลายพวกมันให้สิ้นซากเพราะคนที่ในอีกสามสิบปีข้างหน้านั้นลูกหลานของพวกเขาจะได้ไม่ต้องเผชิญกับสงครามแบบนี้อีก พระเอกก็เลยเริ่มตามหาพวก alien ตามเบาะแสพวกมันด้วยการเริ่มจากกรงเล็บของพวก alien ซึ่งห้อยอยู่ที่คอของดอเรียนนะครับก็คือดอเรียนเนี่ยก็คือคนที่เคยเผชิญสงครามกับพวก alien มาแล้วนั่นเอง พวกเขาก็พยายามหาข้อมูลค้นคว้ากันอย่างหนักว่าพวกมันน่าจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหนจนในที่สุดพระเอกและเพื่อนๆก็เหมือนจะได้เบาะแสที่อาจนำไปสู่ที่ซ่อนตัวพวกมันได้ พระเอกต้องบินเข้าไปในน่านฟ้าของประเทศรัสเซียและคนที่จะพาเขาไปได้ก็คือพ่อของพระเอกนั่นเอง พ่อของพระเอกเป็นนักบินที่เก่งและมีอาวุธพร้อมทุกอย่างเลยครับแล้วพระเอกกับพ่อและทหารอีกกลุ่มหนึ่งพวกเขาก็เลยได้เริ่มบินไปด้วยกันจนถึงภูเขาน้ำแข็งแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของประเทศรัสเซีย และพวกเขาก็หากันอยู่สักพักใหญ่ๆแล้วก็พบจุดที่เป็นที่ลงจอดของยาน alien พวกนั้นพวกเขาก็เลยลองเข้าไปดูข้างในยานและพบว่าข้างในนั้นมีพวก alien ถูกแช่อยู่ในถุงเต็มไปหมดเลยครับ พวกเขาก็เลยเอาสารพิษที่ขนมาด้วยฉีดใส่พวกมันเพื่อจะฆ่าพวกมันให้ตายให้หมดเลย แต่แล้วด้วยความเจ็บปวดพวกมันเลยส่งเสียงร้องออกมาและทำให้พวก alien ที่เหลือเนี่ยตื่นขึ้นมาและเข้าจู่โจมพวกเขา และพวกมันก็มีกันเยอะมากๆนะครับไม่มีทางที่พวกเขาจะสามารถฆ่าพวกมันได้ด้วยเพียงแค่ปืนที่พวกเขามีดอเรียนเลยสั่งให้ทุกคนรีบหนีออกไปจากที่นั่นจากนั้นเขาก็ได้กดระเบิดทำลายที่นั่นซึ่งระเบิดตัวนี้มันสามารถระเบิดยานและฆ่าพวกมันไปจนเกือบหมดเลยครับแต่ก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ตายและมันก็เป็นตัวเมียด้วย พระเอกกับพ่อก็เลยรีบออกไปตามล่ามัน ก่อนที่มันจะไปวางไข่ที่อื่นเพื่อขยายเผ่าพันธุ์ของมันต่อไป ทั้งคู่ตามหามันจนเจอและกระหน่ำยิงใส่มันมันดุร้ายและแข็งแกร่งและมันก็ตายยากมากแต่ว่าสุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็สามารถฆ่ามันลงได้และทำให้มันได้ตายไปนะครับแต่นั่นก็หมายความว่าในโลกอนาคตนั้นก็จะไม่มีพวก alien บุกมาทำสงครามกับพวกมนุษย์อีกนั่นเอง และลูกสาวของพระเอกก็ไม่จำเป็นต้องตายด้วย แล้วหนังก็จบลงไปเพียงเท่านั้นครับเป็นยังไงกันบ้างครับฟังรู้เรื่องไหมเอ่ย ถ้าฟังแล้วติดตรงไหนก็ถามแอดได้ที่คอมเมนต์นะครับสำหรับแอดแล้วชอบหนังเรื่องนี้มากเลยครับเพราะว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีการเดินทางข้ามเวลาซึ่ง เป็นในยุคที่ไม่ห่างจากยุคเราเท่าไหร่นัก ดังนั้นถ้าใครฟังแล้วมีอะไรเป็นพิเศษก็ เม้นถามแอดได้ที่ ใต้คลิปเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ